การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนฉันกับลาบูบู ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ตอนนี้ช่องแยก Lovely Sakura Grow Up สำหรับอายุ 13 ปีขึ้นไปของเราครบ 10,000 sub แล้ว ใครที่อายุไม่ถึงแต่ผู้ปกครองไม่ซีเรียส ก็สามารถตามไปรับชมได้นะคะ ส่วนแนวทั่วไปวันนี้ขออนุญาตรวมหัวข้อนี้กับหัวข้อลาบูบูไปเลยค่ะ
ชัยโย อยู่ๆคุณแม่ก็ซื้อลาบูบูให้น้ำผึ้ง
จ้า ต่อไปเนี้ยก็อย่างงอแงนะ เป็นเด็กดี แต่ว่ามันเป็นของมือสองนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นของแท้นี่นา น้ำผึ้งเข้าใจค่ะ ว่ามันแพง
จ้า เดี๋ยวแม่แกะให้นะ น้ำผึ้งอยากตั้งชื่อเขาว่าอะไรก็ตั้งได้เลย หนอย ไทม์คุณกลับบ้านตั้งดึกดื่น ยังกล้ามายอกย้อนฉันอีก ใช่ ผมคุยกับผู้หญิงคนอื่น เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน แล้วก็ไปแอบนัดเจอเขามา แต่ก็ไม่เหมือนใครบางคนหรอก ทำไม ฉันมันทำไม ก็คุณเลวก่อนผมซะอีกไงน้ำฝน คิดว่าผมไม่รู้เหรอ เรื่องที่คุณแอบคบหากับเสี่ยรวยๆ ก็ดี ไทม์รู้แล้วก็ไปหย่ากัน
นี่ ลาบูคุง ฉันเข้าใจว่าคุณแม่รักฉัน ก็เลยซื้อลาบูคุงให้ แต่นี่คุณแม่เขาแค่รำคาญฉันนั่นแหละ ใช่ พอน้ำผึ้งเล่นกับผม จะได้ไม่ไปกวนใจเขายังไงล่ะฮะ ความจริงก็โหดร้ายแบบนี้แหละ ลาบูคุง นี่เธอพูดได้ ฮะ ผมไม่ได้น่ากลัว มนุษย์บางคนน่ากลัวกว่าผมซะอีก
นี่ครับ คุณน้ำฝน เชิญเซ็นได้เลย
ทีนี้เรื่องลูก คุณน่ะ ควรจะรับดูแลแกนะ ไม่ แหม อยากจะอยู่กับคนใหม่อย่างราบรื่นสินะ ถึงได้เขวี้ยงระเบิดมาให้ฉัน เฮ้ย คุณแม่ครับ ช่วยดูแลยายน้ำผึ้งแทนผมทีก็แล้วกัน ผมน่ะไม่อยากลำบาก เอ้าตาทาม ต่อหน้าลูกนะ ทำไมพูดจาแบบนี้ เลี้ยงไม่ได้แม่เลี้ยงเอง นี่สินะที่เขาว่ามีพ่อแม่เมื่อพร้อมทำให้เด็กมันเกิดมา แล้วยังมาพูดจาแบบนี้อีก โถคุณแม่ แค่เนี้ยผมก็เครียดแล้ว อย่าซ้ำผมเลยจะได้ไหม น้ำผึ้งหลานย่า อย่าไปใส่ใจคำพูดพ่อเองนะ มันมีปากมันก็พูดไปเรื่อย
ค่ะ คุณย่า
ดีแล้วลูก นั่งรอย่าบนนี้ เดี๋ยวย่าเรียกไปกินข้าว
ลาบูคุง ตอนนี้น้ำผึ้งเป็นเด็กบ้านแตก ไม่เอาน่ะ น้ำผึ้งอย่านอยไปเลยฮะ ลองคิดดูนะ ถ้าพ่อกับแม่ไม่เลิกกัน และทะเลาะกันทุกวันแบบนั้น น้ำผึ้งจะดีใจเหรอ นั่นสินะ น้ำผึ้งจะดีใจได้ยังไง ถ้าต้องเห็นภาพแบบนั้นทุกวัน เป็นแบบนี้ยังดีกว่า ใช่ไหม ใช่แล้วฮะ เป็นแบบนี้อย่างน้อย น้ำผึ้งก็ยังสามารถใช้ชีวิตปกติที่ไม่เสียสุขภาพจิต
น้ำผึ้งเอ้ย ตัวแค่เนี้ยต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แต่หลานย่าเก่งมากๆ
น้ำผึ้งมีลาบูคุงคอยเตือนสตินะคะ
เอ๋ ลาบูคุง
เป็นตุ๊กตาที่คุณแม่เคยซื้อให้ค่ะ
โถเอ้ย เด็กเนาะเด็ก
เอ๊ะ นั่นสามีของน้ำฝนใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วค่ะ เป็นแค่อดีต ช่างเขาเถอะค่ะ มาจ้ะที่รัก ในฐานะที่วันเนี้ยเราได้เปิดตัวกันแล้วในโซเชียล ก็มาฉลองกันหน่อย
ลาบูคุง ป่านเนี้ยคุณพ่อคุณแม่คงจะเที่ยวกันสนุกไปเลยสินะ น้ำผึ้งก็ยังมีผมอยู่ทั้งคนนี่ฮะ อย่าไปนึกถึงเรื่องนี้เลยนะ ขอโทษนะ ที่น้ำผึ้งยังอดคิดไม่ได้ว่าตัวเองโชคร้าย น้ำผึ้งอยากให้คุณพ่อคุณแม่หันมาสนใจน้ำผึ้งไหมล่ะฮะ ผมจะทำให้ แต่น้ำผึ้งจะดีใจหรือเปล่า
อะไรนะจ๊ะ ฝันเห็นเลขหวยเหรอลูก
ใช่ค่ะ น้ำผึ้งฝันเมื่อคืน คุณย่าช่วยซื้อเลขตามนี้นะคะ คุณย่าต้องเลี้ยงน้ำผึ้งอีกตั้งหลายปี ไหนจะเรื่องเรียน น้ำผึ้งอยากช่วยค่ะ
เป็นเด็กดีอะไรแบบนี้ ถ้าถูกน่ะ ย่าก็เก็บเอาไว้ให้น้ำผึ้งนั่นแหละจ้า
ย่าจำนงจ้าฉันกลับมาแล้วจ้า
น้ำผึ้งนี่นางประยงเป็นคนของย่าเอง มันไปธุระที่บ้านมันมา
เอ๋ ย่าดีใจอะไรกันจ้าเนี่ย
จะไม่ดีใจได้ยังไง ก็คนมันถูกหวย เงินตั้งหลายล้าน ย่าก็เป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้ว ย่าเก็บไว้ให้เองนะจ๊ะ น้ำผึ้ง
ขอบพระคุณนะคะ คุณย่า นี่สินะ ที่ลาบูคุงบอกว่าพ่อกับแม่จะกลับมา แต่เราจะดีใจหรือเปล่า
คุณย่าผู้วาสนาดี หลานสาวให้โชค เฮ้ย นี่มันน้ำผึ้งลูกสาวเรานี่ ฉันจะปล่อยให้ใครมาชุบมือเปิบไม่ได้ ถ้าใครรับดูแลยายน้ำผึ้งตอนนี้ล่ะก็ เฮ้ย เรื่องจริงเหรอเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้น้ำฝนต้องรีบวิ่งแจ้นไปแน่ จะปล่อยให้เป็นแบบนั้นได้ยังไง ต้องรีบไป อะไรกันเนี่ยร้อยวันพันปีไม่เคยมาเยี่ยมลูก ไทม์ที่แบบเนี้ยรีบมาเชียวนะ เฮ้อน้ำฝน เธอมันก็พอกัน หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมจะรับดูแลลูกเอง
น้ำผึ้งไม่อยู่กับใครทั้งนั้น น้ำผึ้งอยู่กับคุณย่าก็ดีอยู่แล้ว
พูดอะไรอย่างนั้นจ้ะลูก แม่ขอโทษ พ่อก็เหมือนกันนะลูก พ่อขอโทษ ต่อไปเนี้ยน้ำผึ้งมาอยู่กับพ่อนะ
งั้นให้ลาบูคุงตัดสินนะคะ <laughs> ในเมื่อทิ้งไปแล้ว กลับมากันทำไมล่ะฮะ
เอ้า ยังไงเนี่ยสองคนนี้ แล้วนั่นจะรีบไปไหน
เป็นยังไงล่ะฮะ บอกแล้วน้ำผึ้งไม่ดีใจหรอก
เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องนี้ก็เป็นแนวแอบซ่อนความระทึกขวัญเอาไว้ด้วยนะ ซึ่งตอนที่หารูปลาบูบูเนี่ย ขึ้นรูปปลาบูด้วย ตลกชะมัด ขอบคุณมากค่ะที่ดูคลิปนี้จนจบมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบก็ฝากช่วยดันด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางด้าน FC ใหม่ ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปของช่องเรา ก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย